Oh, that is asking for trouble.
ขอบคุณ คุณพงศกรสามห้าดวง
ขอ
Now
ครับขออีกหกลูก
อีกหกลูกครับ
surely.
เหลืออีกเกมนึงนะโอ้โหโดนปั่นไปแล้วครับผม
จารย์
Messi.
ปั่นปั่น โอ
Fires from distance.
้ เมสซี่มาแล้วทุกคนปั่นของโค้งครับผมโคตรไกล ไม้สองคุณโยคุณโยโอเคลุยครับผมไม้สองต่อเลยนะ เกมนี้ยิงกับอยากยิงกันเยอะๆหน่อยครับแผนบ้านไหลโดนยิงไหลแน่นอน ผมก็ว่างั้นแหละแผนเนี้ย หลังสาม ตานี้สองตาขอละขอตาละห้าลูกใช่ไหม เดี๋ยวคุณคอยดูแผนนี้นะฮะไหลแน่นอน แปดนาทีต่อเวลาจุดโทษนะฮะ ไหลแน่นอนนะฮะ จัดให้ครับผมไปลุย เฮ้ยเนย์มาร์ลงก่อนเนย์มาร์ลงก่อนตัวยืนครับผมตัวยืน ตัวแทงเขาเรียกว่าตัวแทงนะฮะ เดี๋ยววันจันทร์รอพรุ่งนี้พรุ่งนี้รอคามาเวนก้าตันร้อยพรุ่งนี้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจัดให้ทุกคนตันร้อยนะคามาเวนก้านะฮะ เฮ้ยเจอพี่โรนด้วยทุกคนหน้าคู่ด้วย สกอร์ไหลแน่นอนเกมนี้คอยดูนะฮะ ไปคนลุยครับผมเมื่อกี้จบไปสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผม หนึ่งประตูต่อศูนย์นะฮะ
Well, a very good evening to you on what is pretty close to an ideal evening for football.
อะไรต้องให้จานโดนก่อน สกอร์ถึงไหล อันนี้เจอคุณโยนะครับไม้สองนะคุณโยนะครับผมไม้ สองเนาะ
There is uh, barely a cloud about.
หลายคนลุยครับผมลุยกันต่อนะฮะ
World and his wife have gone to great lengths to be here for a match of great consequence and massive interest in these parts.
พรุ่งนี้ รีวิวคามาแวนก้า หน่อยครับได้ครับผมจัดไปพรุ่งนี้คามา แวนก้าตันร้อยนะคนตันร้อยนะพรุ่งนี้นะฮะ
Barely a breath of wind, so the football has no excuses for not being at its very best.
ไปคน เห็นนี้เดือดแน่นอนทุกคน
The teams I know are pumped for this.
เมสซี่ทักทายก่อน ทักทายไปก่อนโอ
There are fantastic scenes in the stands.
้ยนิดนึงทุกคน
There is uh, a great sense of drama here, a great sense of uh, excitement and expectation.
เมสซี่ ทักทายไปก่อนทุกคน เครื่องติดหน่อยเครื่องติดหน่อย โดนแล้วครับยานโคเลอร์ เฮ้ยมียานโคเลอร์ตัว
So what a stage for the players to take to here ahead of
ทีเด็ดนี่ว่ะ ยานโค เลอร์นะครับผมตัวทีเด็ดตัว
such an important game.
ทีเด็ด ไปทุกคน
And already we're underway here. So, Jim, who would you identify as the key man in this fixture?
โอ้โหหน้า แทง
I'd say Petr Cech.
กิ๊กครับผมและอัง กิ๊ก
I'm trying to come up with a, a flaw in his game, and I can't.
แคมเบลผม
Dependable and strong in, in every aspect of a goalkeeper's job, and he breeds confidence for his defence.
อ๋อ เวลาคาร์ล อส
Yes, they'll certainly be leaning heavily on him.
ไปทุกคนแบ็คแฮมแบ็คแฮมครับผม
Beckham needed to come up with a better ball.
เมสซี่มาเมสซี่ขึ้นขวา
Yeah, the idea was right. The delivery wasn't. They can revisit that further on.
ได้ทุ่มหนึ่งได้ทุ่มทุกคน
Out for a throw in. And here's Messi. Roberto Carlos demonstrates his quality.
โอ้ยคาร์ลอสสไลด์สวยทุกคน เมสซี่บอกหงายเลยจังหวะนี้
I have to say, that was an exemplary tackle.
เมส ซี่ครับผม double touch คาร์ลอส
Stopped him dead in his tracks.
ยานโคเลอร์ สายลงเข้าไปตัวหนึ่ง
Forlan gets it out to the wing.
สวยคน เอาเอา เอาปูโยปูโย
It's one in.
วืดไปหนึ่ง
Looking to break out here.
สายเติมทุกคนกิ๊กสวย
Giggs.
ไนเนม่าไป ไปไปโอ้
It's through the middle. That intervention was very necessary.
ยไม่ทันครับผมติดแบ็คแฮมผมคาร์ลอสเฮ้ยเมสซี่ชกยิง
Chance!
เรียบร้อยเมสซี่ มาแล้วผม หนึ่งประตูต่อศูนย์ลูกส้มหล่นนะครับเมสซี่ได้ไป มาแล้วตะโกนสกอร์ เกมนี้สกอร์สูงแน่
A pretty simple finish in the end. What do you think, Jim?
Messi is an obvious danger man here, and yet he's afforded way too much headroom.
อันนี้ได้ลูกส้ม หล่นนะครับเมสซี่ ยิงติด dipping shot เลยนะ
He was gifted that goal. His reputation should have been warning enough.
มาแล้วทุก คนเกมนี้มาไวว่ะ เกมนี้มาไว ตอนนี้สกอร์รวมเป็นสองลูกกันนะสกอร์รวมสองลูกกันนะตอนนี้ จานเข้าพวดดิ <laughs> ชิบหายแล้ว มาทุกคนถอยครับผม
Deadlock broken. It's one nil.
เมสซี่
Listen, when it comes to goals, Peter, in this team,
It's...
อืมเกือบไปทุกคน
Oh, just lacked a decent finish.
ลูกแอปเปิลหล่น
Giggs.
รวมสามเกมจานเอ็มชนะเจ็ดสี่ไม่ไม่ไอสกอร์รวมคือรวมทั้งสองฝั่งเลยไม่ใช่แบบแยกกันทายอ่ะของผมก็รวมกันเลย
Vieira.
รวมกันเลยฮะ ตอนนี้สกอร์ รวมสองลูกกันนะ
Hardly anything between the sides, and it's one nil. And it's Roberto Carlos.
คาร์ลอส เมสซี่คาร์ลอสครับผม
Roberto Carlos,
กิ๊กแน่น กิ๊ก
and here's Giggs.
โยนมาครับผม
Whipped in.
ปูโยเออเมสซี่ยิง
Trion is there to heave it away.
ยิง ติด ติดเวลาคนสวนคนจังหวะนี้ ไป
Rashford.
ขวาเมสซี่ไปเมสซี่เมสซี่ตัดร้อย
And now the breakaway.
ร้อยสามเมสซี่ร้อยสาม
He's away.
กระชากไปเออ
Messi. Room for a shot.
เสาแรกเสาแรกเออ
Shot goal!
มาแล้วสองลูกแล้วครับ
In!
สองลูกแล้วทุกคนเมสซี่
It's in again in double quick time.
เมสซี่ฉายสอง แล้วครับทุกคน สกอร์รวมได้สามลูกแล้วครับผมสามลูกกันนะตอนนี้สกอร์รวมสามลูกกันนะ
Well, that really is so, so impressive.
โทรศัพท์รุ่นไหน ไอโฟนสิบเอ็ดครับผม เมสซี่ครับผมสวย
Exactly sure how that was going to end up then, but I'm delighted to see such a, a happy ending after such a splendid dribbling run.
หักไปเสาสองเอ้ย หักหักเสาแรก
I mean, he really did fool that defence into wondering what he was going to do next.
ผมทายสกอร์ไม่ทัน น้องฟุกมาช้าไงจบแล้วตอนนี้ปิดท้ายไปแล้วอ่ะ คือตอนนี้ปิดปิดท้ายตอนบอลบอลเริ่มมาปิดไปแล้ว ไป คน
Well, that has changed the dynamic somewhat.
ปอลานครับผม
Well, it's been a, an absolutely fabulous spell for them, and they're starting to look unstoppable. There could be more on the way.
ยันโคเลอร์ ยันโค เลอร์
This could spell danger.
สวนทุกคน
Kohler really was well marshalled there because he was denied the opportunity to, to turn.
โหติด เวล่า คาร์ลอส ยันโคเลอร์ เฮ้ยอย่าขึ้นมาโดนเมสซี่
Oh, shapes to shoot!
เรียบร้อยสองประตูต่อหนึ่งสกอร์รวมสี่ลูกครับผมมาแล้วนี่ไงบอกแล้วไหลแล้วไง นี่ไงสกอร์ไหลแล้วนะบอกแล้วจานครับทำไม
Oh, he was never going to miss from there.
ไม่ ชอบดูแมป
So much To aim at. It's almost criminal to see a defence fail to identify someone who thrives when it comes to their shooting stats.
อ๋ออาจารย์ครับผมไม่ ชอบดู map ทำไง ดี ก็มันเราไม่ต้องดู ตลอดทุกคน map อะ map ที่เล็กๆ อะเราไม่ต้องดูตลอด
They knew,
นะ
yet they didn't heed, and they paid the price and deserved to.
ดูแค่บางจังหวะที่ แบบสวนอะจะโยนอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ไม่ใช่ดูตลอดผมก็ไม่ต้องดูผมก็ไม่ได้ดูตลอดนะ ทำไมภาพแปลกๆครับผมแปลกยังไงเอ่ยปกตินะสีแบบมืดๆไหมใช่ไหม สีแบบ drop ๆไปหรือเปล่าอะ ตอนนี้สกอร์รวมสี่ลูกสกอร์รวมสี่ลูกนะ กระชับมิตรคู่ที่เท่าไหร่คู่ที่สองนะคู่ที่สองนะฮะ คู่ที่สองแล้วนะ ไปทุกคนเลยครับผม สี่ลูกแล้วครับผมสีมันมืดๆไหมใช่ไหมใช่ปะ
This is threatening to become a really good game.
เหมือน แสงหน้าจอมันน้อยไหม
I think they can sense a comeback here, and so can this crowd. It's all systems go now.
จะให้เมสซี่ ปั่นไกลเลย ภาพปกติครับอ๋อ ปกติใช่ไหม
That's surely a foul free kick.
การใช้ เช็คล้ำหน้าปะ
Going to have his name taken.
ครับปิดไว้นะปิดไว้ อืมโดนเมสซี่สไลด์ไปครับผม วีเอร่าครับผม number one วีเอร่า number one จานคืนนี้ขอเล่นด้วยได้ไหมคืนนี้เดี๋ยวผมผมว่าผมจะพักก่อนดิเดี๋ยวผมจะจัดระบบใหม่แบบใคร
จารย์คืนนี้ขอเล่นด้วยได้มั้ยครับ
เหมือนถ้าเกิดให้เล่นทุกวันมันมันไม่ไหวอะแม่ง คาร์ลอสผมยังไม่เต็มเลยทุกคน ไม่มีเวลาไปเพิ่มค่า familiarity คาร์ลอสเลยเชื่อไหมผมได้มาสี่วันแล้ว
Forlan absolutely fortress then on the defensive side of his game.
ไม่ไม่มีเวลาไปเล่นเลยนะ
I think it's great to see that kind of application and desire from a forward who wants to help out his defence.
คือเล่นกับ support เดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้ผมขอพักหน่อยนะเดี๋ยวขอไป เก็บค่า familiarity คาร์ลอสหน่อย
I, I think, you know, any good team really, your striker should be the...
ไม่มี แบบไม่มีเวลาว่างไปเล่น เลย โดนโอ้โหสองประตูต่อสองครับผมห้าลูกแล้ว
Has a pop! Into the net!
เดี๋ยวคืนนี้ขอทุกคนคืนนี้ขอพักก่อนนะกับ support นะ ผมว่า มันถ้าเกิดบางที
He does it all with an air of efficiency and simplicity.
เราเล่นกับเล่นกับ support ทุกคืนเนี่ยเรา ผมส่วนตัวผมไม่มีเวลาไปทำคลิปเลย
Peter, I can tell you that was nothing short of a cold-blooded execution.
ค่า familiarity คาร์ลอสยังไม่ได้เก็บ เลยคิดดูดิ ยังตอนนี้ยังแบบ สามสิบอยู่เลยคาร์ลอสได้มาสี่วันแล้วอะ เก็บยังไงครับเล่นกับ bot เล่นโหมดออนไลน์คือเพิ่มหมดเลยนะ familiarity นะตอนนี้สกอร์รวมห้าลูกทุกคนห้าลูกนะสองประตูต่อสองนะห้าลูกบอกแล้วไหลทุกคน หานี้ไหลแน่นอน เดี๋ยวคืนนี้ขอไปพักผ่อน เดี๋ยวผมจะจัดระบบใหม่ด้วยเวลาจะเล่นกับกับ support ด้วยคนส่วนใหญ่ตอนนี้ที่เล่นก็จะเป็นคนเดิมๆไงเดี๋ยวผมจะให้แบบคนที่ไม่เคยเล่นมาเล่นบ้างนะทุกคน
We have ourselves a real game here.
เดี๋ยวขอ เดี๋ยวขอจัดระบบใหม่อีกรอบนะฮะ
Well, they're very much the better team at the moment, Peter, and, and no doubt will be looking to, to cause even more damage here.
ผมแม่ง นอนไปตีสี่ ตีห้าเนี่ยมัน บางทีมันมันก็ มันเยอะไปอะ แม่งบางทีมันไม่ ไหว เมสซี่ครับผม
Messi.
สวย แต่อ้อม อืม สวยไปเมสซี่
That's really nice. Now, what next?
ดันไปติดครับผม
It's a very good battle there.
เดี๋ยวค่อยไปคิดอีกทีนะว่าจะเล่นกับ
Terrific to watch.
support ยังไงดีนะ วันหนึ่งเป็นแบบสิบคิวแม่งผมไม่ไหว จริง
Played out to the wing.
บางทีมันเหมือนเล่นให้มันจบๆไปอ่ะ โอ้ยจะโดนหรือเปล่าอืมเกือบไป เดี๋ยวขอไปคิดระบบใหม่อี กรอบนะ
Too much on that, it's gone out.
เอาโรเบอร์สันเจ็บอะฮะชิปหายแล้ว โรเบอร์สันเจ็บงานยาบอีกแล้ว
Vieira.
แบ็กซ้ายก็ยิ่งไม่มีอยู่ด้วย มาเจ็บอีกก็งานเข้าแหละครับผมบอกเลย <laughs> ริเวอร์ ยังตัวยังตัวที่แบบเพิ่งซื้อมาใหม่อ่ะ
One straight back.
เดี๋ยวเปิดเพิ่มแสงแป๊บนึงทุกคน
Quite a half. More of the same, please.
ลุงลุมทุกคน
Score at the interval,
เอาเนม่าไป ยืนซ้ายดีกว่า
two two.
แล้วก็ อย่างนี้ เออ เมสซี่ยืนขวา ไปทุกคนลุยต่อผมครึ่งหลังลุยต่อนะ เวรกรรมชาร์จไม่เข้าทุกคนเหลือสามสิบแล้วอ่ะ
And so we're off again.
เดี๋ยวแบบผมว่าประมาณไม่เกินตีหนึ่งอ่ะแม่งหมดแน่ สตรีมแต่ละทีแม่งงานมาทุกทีทุกคนโอ้ยโดนสามประตูต่อสองผมห้าหกลูกเล่นสกอร์รวมหกลูกแล้วนะฮะ
Giggs trying to Well, one or two others were maybe a tad slow at restarting this game then.
หกลูก แล้วทุกคน เอาแล้วโดนตามโดน comeback คนเอาแล้วว่ะ
First up, a big character who was simply switched on and bright, and he sparked another battle for his team at an important stage.
โดน comeback อันนี้คุณคุณ คุณ โยนะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึง
And all goes well.
ดูดูไฮไลท์ก่อน
That was easy, almost too easy.
อืมโดนครับผมฮา แลนด์เปิดไปครับผม
Well, considering he hasn't put a, a shoe on side policy, he was the one player that should have been picked up then.
สามประตูต่อสองสกอร์ รวมนี้หกลูกแล้วนะครับผม จานใช้
It was both careless and costly from where I'm sitting.
จานใช้เช็ค หน้าเป้าหน่อย อืมโดนมาแล้วครับผม
Well, it's an inspired substitution.
สามประตูต่อ สองนะครับผม
Terrific move by the boss.
อันนี้คุณโยนะครับคุณ โยไม้สองนะครับผม
That's how you make an impact as a sub.
เดี๋ยวคุณโยนะ ไม้สอง
When those they're tiring, you can impose a freshness and energy to best effect.
นำไปแล้วสามประตูต่อสองนะครับผม อ่ะลุยต่อครับ ผม
What an introduction.
บอกแล้วถ้าเกม มันไหลแป๊บ
Well, this is what we've been waiting for.
เดียวแล้วคนสกอร์นะ
Look, he's the one everyone expects to put the ball in the net. That's what he's paid to do.
ขอปั่นโค้งโค้งหน่อยครับอิอิ
ขอบคุณน้องเกสสิบห้าดวงนะปั่นโค้งๆเชื่อไหมปั่นโค้งๆแบบไม่ค่อยเข้าเลยเดี๋ยวนี้
Giggs. Out to the left it goes. It's a good-looking cross.
ฮาแลนด์ เกือบไปทุกคน
And it's kept out by a stubborn defence.
ลุงลุม โอ้โห
Well intercepted, really alert to the danger.
เฮ้ยสวน ทุกคน ไปรัดฟ อร์ดทันหรือเปล่า
Decent-looking ball.
ไม่ทันครับผมติดฟ้าครับผม
Tried to play it through.
The movement was good, but the pass lacked authority, uh,
วานบิสซาก้าโทษ นะ โทษเดี๋ยวขอเล่นก่อนนะเดี๋ยวค่อยอ่านแชทดีกว่า
cause of mild frustration.
เดี๋ยวเล่นไปอ่านแชทไปแล้วเดี๋ยวแพ้
Now the counter.
แทงกลางกลาง
And it's Rashford.
ไปลุงลุม มีนิเก้
Right through the middle. And the flag has stayed down.
ยศ โอ้ยรัดฟอร์ดไม่ถึงครับผม
And he just whacks it away.
เนย์มาร์จูเนียร์
Giggs has created one goal already. And here's Neymar. Just brushed off the ball there.
สวยทุกคน ไปครับผมไปไปไป
Neymar.
เกือบติดฮาเกือบติดฮาแลนด์ไป
Vieira.
ฮาแลนด์คู่ยันโคเลอร์นะ
Messi with two goals under his belt. And here's Cruyff.
Well, it's good stuff. This is better.
Well, this isn't the time to talk about risks now, Jim, is it?
ฮาแลนด์ครับผมติดฟ้า หรือเปล่าโอเคครับผมเฮ้ยชิบหาย
They just have to hurl everything at it and hope for a break.
เมสซี่ถึงเมสซี่หรือเปล่าเรียบร้อยผมจังหวะ นี้เมสซี่โอ้ยไม่ต้องตามกันแล้วครับ
Just has to be done.
โดนเมสซี่ปั่นโอ้ยปีเตอร์เช็คปลายมือครับผมปลายมือปีเตอร์เช็ค
Messi! Oh, that is asking for trouble.
ขอบคุณคุณ พงศกรสามห้าดวงครับขอ
Now,
ขออีกหก
อีกหกลูก
surely.
ลูกครับจารย์
เหลืออีกเกมนึงนะโอ้โหโดนปั่นไปแล้วครับผมสี่ประตูต่อสองครับผมโดนไปสี่ลูกรวดเลยครับผม
Gone for it!
สวัสดีทุกคนอีกทีนะฮะสวัสดีทุกคนอีกทีนะฮะ
There's the goal they've been looking for.
โดนไปครับเมสซี่ปั่นไปแล้วครับผมสี่ประตูต่อสองนะโดนนำไปแล้วตอนนี้สกอร์รวมเจ็ดลูกครับผม เหลือ อีกเกมหน้าเหลืออีกนัดตอนแรกก็ตอนนี้ยังไม่จบนะตอนนี้
That is just remarkable, the amount of bending behind that.
สกอร์รวมเจ็ดลูกนะผม เอาแล้ว
You know, I'm not gonna be hard on the goalkeeper because that moved all over the place on its journey.
ทุกคนเดือดว่าเกมนี้เดือดเฉย นัดแรกก็กดแฮตทริกนะครับฮาแลนด์ใช่ไหม
He's made it two, and no doubt he's hungry for more.
เมสซี่ ปั่น ปั่นโค้งโค้งครับผมเข้าสามเหลี่ยมลูกนี้เช็คบอกไม่ทันครับผม สี่เอ้ยสี่สี่ประตูต่อสองนะตอนนี้นะ สวยจัดครับผม ค่า familiarity ช่วยอะไรก็ค่า team spirit ไงถ้าเกิด ถ้าเกิด familiarity น้อย team spirit ก็น้อยนะ ไม่อ่านทุกคนฉันอ่านแต่แชทเลยไม่อ่านแล้วทุกคนไม่อ่านแล้ว ทุกคนเล่นก่อนดีกว่านะ สิบ วอสิบ
So the lead now is two.
สิบเอ้ยสามสิบ wallet สิบรางวัลนะเอา
Look, this position ought to convince them to increase their lead.
แค่ สิบ สิบคนสิบคนแรกที่ทาย ถูกนะฮะสิบคนแรกเนาะ
I think they should uh, be really positive about this now, Peter.
เนย์มาร์
Neymar pins it out wide.
เฮ้ยเนย์มาร์เรายืน เจ็ดสิบแล้วทุกคน
And here's Cruyff.
ถอยยิงโอ้ยติดเซฟนิดเดียวทุกคนโยนครับ
Cruyff! Oh, that's a terrific save from the keeper.
Well, as tests go, Peter, the keeper has just received an A-plus grade.
นิดเดียวทุกคน เกือบไป แตะนิดนึงสวย ปลายมือครับผมไปลุยกันต่อครับผม ต้องไล่มาก่อนต้องไล่มาก่อน
Messi with the short one.
ต้นครับ ไม่เติมไม่เติม
To safety. Messi.
ปั่นปั่น โอ้เมสซี่มาแล้วทุกคนปั่นของโค้งครับผมโคตรไกล
Fires from distance. Absolutely thunderbolt!
เมสซี่มาแล้ว
A finish right from the top drawer.
เอาว่ะเกมนี้เดือดว่ะทุกคน เกมนี้โคตรสนุกเลยสี่ประตูต่อสามนะตอนนี้เมสซี่ไล่มาแล้ว
As long-range strikes go, that is belter, just genius.
โอ้ดูฮาแลนด์เมสซี่เท่าไหร่อ่ะ เท่าไหร่ฮาแลนด์เองเมสซี่
Well, there was no pressure from the defence.
มาแล้วทุกคน เมสซี่ปั่นเข้า
Perhaps the save they were actually asking for.
ลูกแรกของสองวันมั้ง
He snaffles his third, and that earns him the match ball.
โอ้โหดู โคตรไกล สวยจัด
That defence must be sick of the sight of him. He's been persistent and ruthless all game.
ไล่มาแล้วคนสี่ประตูต่อสามนะไล่มา แล้วไล่มาแล้วอีก นิดเดียว
It just hasn't stopped working.
อีกหกลูกใช่ไหม ยังมีอีกเกมทุกคนยังมีอีกเกมนะครับผมบอกเลยยังมีอีกเกมนึง เกมเกมหน้าอาจจะแบบ เสมอกันห้าห้าก็ก็ได้นะฮะ เมสซี่ตัวโคตรเล็กเลยนะเมื่อกี้เท่าเท่ากับไหล่ฮาแลนด์เลยอะ เอาเจดอนไหมเจดอน เอาเจดอนแทนแทนเนม่าก่อน ถ่ายไปเก้าเองใช่ไหมตอนนี้ ตอนนี้สกอร์รวมแปดลูกแล้วนะฮะแปดลูกแล้วนะตอน นี้สกอร์รวมแปดลูกแล้ว
Both sides then taking this chance to turn to their benches.
ครับ แปดลูกแล้วเนาะ
We have got ourselves a game here.
Well, they've given themselves a chance here, but now it's a case of getting the balance right between attack and defence, and that's not easy.
ไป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 
There's a real appetite from them to finally put this game to bed,
โอ้โหล้ำหน้า จ่าย พลาดไปหน่อยนึง
but will they?
โอ้โหนิดเดียวทุกคน นิดเดียว ล้ำหน้าไปครับผม เกมไม่เดือดว่ะทุกคนแปดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปดแล้วครับผมเจ็ดสิบแปดนาทีนะตอนนี้ เฮอร์ลิงเออร์ลิง บานเอาโอ้ย
Big relief, it just needed better contact.
เกือบไป
Well, Peter, I would say it was worth a try.
เมสซี่ปั่นครับผมฮาแลนด์ตั้งให้เมสซี่ครับผมเมสซี่ปั่น นิดนึง แสดงว่าเขาชอบปั่นเหมือนกันแน่เลย <laughs> ชอบยิงปั่นปั่นใช่ไหมพอยิงปั่นมันพอเข้าแล้วมันสะใจดี ไอ้คนลุยกันต่อผมแปดสิบแล้วเลยเหลืออีกสิบนาทีทุกคนนะเหลืออีกสิบนาทีนะครับผม
It is looking like the end. If anything's going to happen, it's got to happen now.
กลางคน กลางครับผม
Look, their path is set.
วันทู
They have to take risks in every situation now.
ยิงเสาแรกโอ้ยมาคนไล่มาแล้วตีเสมอสี่ประตูต่อสี่ครับผมโอ้
It's Rashford! It's a goal!
แม่งโคตรเดือดเกมนี้
And with the match slipping away, they have pulled themselves off the...
แผนอะไรครับ แผนบ้านครับผมสี่ประตูต่อสี่แล้วทุกคนเอาว่ะ
And that is stunning.
สกอร์รวมตอนนี้เก้าลูกแล้วผม
Just too hot to handle.
สกอร์รวมตอนนี้เก้าลูกแล้วนะฮะ
The contact was fantastic.
เอาแล้วทุกคนเดือดจัดเลย
Right on the bootlaces and packed a lot of venom
อันนี้เจอ คุณโยนะฮะ คุณโยจากคลับ Still Fly นะครับ
for what was a really potent strike.
ผม ไปติดตามมาได้นะใครสนใจคลับ Still Fly อยากเข้าคลับอะไรลองตามที่ปักหมุดเลยนะทุกคนตามที่ปักหมุดเลยนะ ตามที่ปักหมุดเลยนะครับผม เอาวะทุกคนแม่งโคตรเดือด
This has become one superb game of football.
มีต่อเวลาจะมีจุดโทษหรือเปล่า
Well, unsurprisingly, Peter, the opposition looked completely stunned. I'm not sure they can gather themselves.
โดนโอ้ยโดนโดนโอ้ยปีเตอร์เช็ค โอ้โหคุณรอดได้ไงลูกนี้ถามจริง รอดได้ไงวะทุกคน
Reprieve, albeit perhaps momentary.
โอ้โหโคตรเดือด แทงสวยครับ
Well, both sides
ยนต์ครับ
might have to settle for a draw here, although there's still a chance for...
ใส่ก้อย
He's had a go!
โอ้ ยเฮ้ย ถามจริง
Oh, so close to what would have been a memorable goal.
ยนต์ครับ เฮ้ย ไม่เข้าได้ไงวะ
He's the one player you want on the ball running at defences,
ทุกคนกะว่าเน้นๆนะใส่ก้อยแบบเน้นๆ
and that's precisely why.
โอ้โหยนต์ครับ เฮ้ยถามจริงช็อตนี้ไม่เข้าได้ไงวะแม่งงงเลย โอ้โห อ่องเฉย อะไรวะโอ้โหจบเลยยนต์ครับ แดนโคเลอร์
Koller. Giggs. Driving forward in search of a late winner.
โยนมาครับผม แดนโคเลอร์โอ้โหโคตรสูงหม่งตั้ง
Timely intervention.
อ๋อไว้เป็นหม่งแบบตัวตัวหม่งชงใช่ไหม แยนโคเลอร์
Time added on four minutes. And it's Cruyff.
ไปคนซ้ายไปเฮ้ยขวาดิเมส
Cruyff
ซี่ครับผม
plays it out to the flank. Gets away from his opponents.
โอ้ย ติดครับผมต่อเวลาหรือเปล่า
Giggs.
ทดสี่นาที โดนนาทีบาปแน่เลยวะ
Breaks on here.
จานเป่าแล้วจานจานเป่าก่อน จาน
Now it's Messi.
โดนเมสซี่ปั่นเรียบร้อยโอ้นาทีบาปครับผมมาห้าประตูต่อสี่โอ้โหโคตร
Messi!
From a player completely expected them to the fore, a crucial, crucial moment.
เดือดทุกคนเกมนี้สุด ยอดเมสซี่ปั่นไปสองลูกครับผมโอ้โหนาทีบาปนี่ไงว่าแล้ว
Doing it, however, is another matter.
โดนไปนาทีบาปครับผมอีกสอง
His influence just grows and grows.
ลูก ตอนนี้สกอร์รวมสิบลูกแล้วทุกคนโอ้โหโคตรมันเกมนี้ขอขอไปลง YouTube หน่อยนะครับผมเกมนี้โคตรเดือดอืมเอาจริง
A truly wonderful strike, decorated with dip and curl.
โคตรมัน ห้าประตูต่อสี่ครับผม
You know, Peter, from the moment it left his foot, it looked unstoppable.
โดน เดี๋ยวเกมนี้ ต้องลง YouTube ทุกคนเกมนี้สนุก จริง
That was thumped.
โคตรเดือดอ่ะ ดูเมสซี่ ปั่นโค้งๆครับผม
He's made it three.
เรียบร้อยนาที
Great day at the office for him.
บาป อัน นี้เจอคุณโยนะจากขับ
This is one of the best performances I've seen in a while.
Still Fly ไปติดตามผลงานกันได้
He's practically taken on this team single-handed.
นะ ไปติดตามผลงานกันได้นะ
They look unstoppable.
ดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
ดีครับพี่บ่าว
ขอบคุณคุณเดชพงษ์นะสิบห้าสิบดวงสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ไม่ทันลูกคนนาทีบาปโอ้โหโดนนะโดนไปสกอร์รวมตอนนี้สิบลูกกันนะสิบลูกนะตอนนี้ เกมหน้ายังมีอีกเกมนะเกมหน้าอาจจะแบบยิงกันคนละห้าห้าก็ได้นะ
And that will be the final act.
อาจจะไปรู้ตอนนี้สกอร์รวมสิบลูกนะขอบคุณคุณโย ด้วยนะครับผม
What a game. Memorable for its fluctuation in fortunes and astonishing turnaround.
เกมนี้โคตร สนุกทุกคน แรงตายเหล่าจานสวัสดีครับผมสวัสดี ครับ
Final thoughts, Jim?
It can be difficult at times playing in front of your own fans if you're not living up to the expectations.
สวัสดีทุกคนครับผม สวัสดีพี่บ่าวครับผมสวัสดีพี่บ่าว น้องบ่าวครับผม
I think the club is looking a little fragile at the moment.
เฮ้ย ใครมาจาก YouTube ยังไงฝากเข้ามา ติดตามในเพจด้วยนะทุกคน
They were playing not to lose more than trying to win, and
stream สี่ทุ่มทุกวันนะใครมาจาก YouTube นะฮะ เฮ้ย
everything was just a letdown because of that.
บ๊ายบายพรุ่งนี้เจอกัน
That's it for tonight, folks.
เฮ้ยไปทุกคนเดือดจัด
So it just remains for me to thank.